สวัสดีค่ะหนึ่งณภัคทองพัฒน์นะคะเลขาธิการของทางสมาคมแพทย์แผนไทยส่งเสริมสุขภาพค่ะวันนี้นะคะจะเชิญชวนคนไทยทุกคนที่อยู่บ้านในช่วงวิกฤตของโควิด -19 นี้มาเรียนนวดออนไลน์กันค่ะนะคะเชิญชวนทุกคนเลยค่ะเพียงคนละ500 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับค่าลงทะเบียนเรียนคุณสามารถที่จะเปิดดูวิดีโอได้ทุกขั้นตอนเลยนะคะตั้งแต่การนวดขานวดแขนนวดตัวนวดท้องนวดบ่าคอไหล่นวดศีรษะทุกๆขั้นตอนเลยนวดหลังนะคะนอนตะแคงท่าทุกอย่างนะคะเราจะสอนให้ในวิดีโอนะคะทีละขั้นตอนคุณสามารถดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีกนะคะแล้วคุณก็ นวดแล้วก็ส่งวิดีโอมาให้ครูผู้สอนด้วยนะคะครูผู้สอนจะได้รู้ว่าคุณนวดถูกต้องหรือไม่ถูกต้องยังไงมีคำถามอะไรเราสามารถที่จะตอบคำถามโดยคุยกันวิดีโอคอลแบบนี้ตัวต่อตัวเลยนะคะถ้าเกิดคุณลงทะเบียนแล้วเราจะดึงคุณเข้ากลุ่มนะคะที่จะสามารถที่จะเรียนรู้มาเรียนรู้นะคะมาอนุรักษ์ภูมิปัญญาไทยการนวดไทยเพื่อเอาไว้ดูแลสุขภาพของคุณและคนที่คุณรักในครอบครัวได้ยาวๆตลอดไปเลยนะคะอันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากเลยสำหรับคนที่ได้ชมคลิปนี้ถือว่าเป็นโชคดีมากยังไงฝาก ช่วยให้แชร์ให้กับเพื่อนๆคนอื่นด้วยนะคะเพื่อว่าจะได้เป็นการช่วยกันส่งเสริมอนุรักษ์ภูมิปัญญาไทยการนวดไทยให้ทุกบ้านได้เรียนรู้นะคะคุณสามารถที่จะนวดได้เพราะว่าสมาคมแพทย์แผนไทยส่งเสริมสุขภาพนะคะของเราเนี่ย จัดตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปี 2558 นะคะเรามุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือคนไทยนะคะให้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการนวดไทยได้รู้จักวิธีการนวดที่ถูกต้องถูกวิธีนะคะสามารถที่จะดูแลสุขภาพของตนเองได้จริงและเราก็ได้ช่วยเหลือหมอนวดไทยนะคะที่ประกอบอาชีพนะคะโดยการที่เรายื่นขออบรมนะคะ โดยขอรับรองหลักสูตรจากกรมสนับสนุนและบริการสุขภาพเพื่อที่จะออกใบประกาศนียบัตรให้กับคนที่เป็นหมอสามารถนำไปขึ้นทะเบียนหมอนวดไทยได้ทุกจังหวัดเลยนะคะคนที่ผ่านการอบรมจากสมาคมคุณสามารถที่จะไปเปิดร้านนวดได้เองที่บ้านหรือคุณจะไปหาทำเลที่ไหนที่จะเปิดร้านก็ได้นะคะคุณก็ไปแจ้งกับกระทรวงสาธารณสุขจังหวัดที่คุณไปเปิดร้านนะคะตั้งชื่อร้านไปเลยที่ไม่ซ้ำกับคนอื่นนะคะชื่อทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษแล้วคุณก็เอาใบประกาศนียบัตรนะคะที่เรียนจบจากทางสมาคมเนี่ยค่ะเนี่ยจะได้ใบประกาศทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะ ที่นายกสมาคมของเราจะเซ็นรับรองหลักสูตรให้หลังจากที่คุณสอบผ่านทั้งทฤษฎีและปฏิบัติแล้วนะคะเมื่อคุณได้ใบประกาศแล้วคุณก็ไปเอาไปขึ้นทะเบียนกับที่กระทรวงสาธารณสุขเขาจะให้ใบให้บริการเพื่อสุขภาพคุณก็สามารถเอาใบนี้ค่ะ ไปให้บริการอาจจะไปสมัครงานก็ได้นะคะถ้าคุณไม่ได้จะเปิดร้านเองจะไปสมัครงานทั้งในและต่างประเทศคุณก็ไปเลือกร้านที่คุณจะไปอยู่นะคะโดยคุณก็สามารถให้บริการนวดอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วอันนี้เป็นเอกสารที่ทางสบส.รับรองหลักสูตรให้กับสมาคมนะคะ ก็คืออนุญาตให้สมาคมอบรมได้นะคะหลักสูตรนวดไทย150ชั่วโมงค่ะ ถูกต้องตรงตามหลักสูตรที่สบส.รับรองนะคะ มาเรียนกับเรานะคะ จะได้มาตรฐานได้คุณภาพนะคะ นี่คือผลงานของสมาคมแพทย์แผนไทยส่งเสริมสุขภาพนะคะ เราไปเผยแพร่ความรู้ให้กับเด็กในโรงเรียนนะคะ นี่ก็สอนให้เด็กระดับมัธยมนะคะ สอนให้เด็กฟรีเลย เพราะเราต้องการให้เด็กเนี่ยได้สืบทอดวัฒนธรรมไทยการนวดไทยไปนวดให้กับผู้ปกครองที่บ้านนะคะ อันนี้เราก็ทำมาตลอดทุกปีเลย เพียงแต่ว่า เราก็ต้องมี ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานนะคะ เราก็จะไปได้ไม่ทั่วประเทศนะคะ ถ้าเกิดว่ามีโรงเรียนไหนสนใจเราก็ติดต่อเรามาเราก็ยินดีที่จะออกไปเผยแพร่ให้นะคะ ปีหนึ่งเราก็ทำได้ไม่หลายโรงเรียนนะคะ อยู่ที่งบประมาณหรือว่าค่าใช้จ่าย ที่เรามีด้วยนะคะ เพราะเราก็หาทุนกันเองนะคะ จากผู้ที่ใจดีสนับสนุนนะคะ ช่วยเหลือสมาคม ไม่ว่าจะเป็นลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าคนที่ชื่นชอบการนวดไทยนะคะ ที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองที่อยากจะให้มีการนวดไทย อยากจะให้เด็กๆได้เรียนรู้นะคะ ก็สนับสนุนเงินทุนเข้ามานะคะ อันนี้ก็เป็นงบของพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ ที่ให้งบมาให้เราไปช่วยสอนกับผู้ดูแลผู้พิการและก็ผู้พิการที่สามารถที่จะช่วยเหลือตนเองได้ ที่อยากจะเรียนรู้เพื่อไปประกอบอาชีพนะคะ อันนี้เราก็ไปอบรมให้นะคะ เป็นงบของพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นของที่สถานพินิจเด็กนะคะสำหรับเด็กที่หลงทางผิดนะคะ เขาก็จะได้มีอาชีพในการที่จะเลี้ยงดูตนเอง แล้วก็เลี้ยงดูพ่อแม่ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นของ เรือนจำหญิงนะคะ เนี่ยเขาก็สามารถที่จะ เอาความรู้นะคะ เอาความรู้เนี่ย ไปใช้ได้นะคะ หลังจากที่เขาเนี่ย พ้นโทษจากเรือนจำแล้ว เขาก็นำความรู้ค่ะ ความสามารถที่เราสอนให้เกี่ยวกับการนวดไทยนะคะ เขาก็ไปประกอบอาชีพได้หลังจากพ้นโทษไปนะคะ อันนี้ก็เป็นทางเรือนจำ อนุญาตให้เราเข้าไปนะคะ สอน ด้านนี้เป็นของโรงพยาบาลนะคะ ส่งเสริมตำบลนะคะ เขาก็ให้เราไปสอนกับอสม.นะคะ เนี่ยอสม.ในโรงพยาบาลเพื่อไปดูแลผู้สูงอายุผู้เจ็บป่วยในโรงพยาบาลนะคะ อันนี้ก็เป็นองค์การบริหารส่วนตำบลนะคะ เขาก็ให้เราไปอบรมผู้สูงอายุ หรือผู้ประชาชนที่สนใจนะคะ จะเปิดร้านในหมู่บ้านของตนเองนะคะ ก็ใช้งบของรัฐของหลวงได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นที่เมืองทองธานีนะคะ เราไปเผยแพร่ในงานคนพิการสากลนะคะ ไปช่วยเหลือนวดส่งเสริมสุขภาพให้กับคนพิการในงานเมืองทองธานีนะคะ อันนี้ก็เป็นที่วัดนะคะ ไปช่วยเหลือสุขภาพผู้สูงอายุนะคะ ในวัดในหมู่บ้านในชุมชนผู้สูงอายุต่างๆ ก็ดีใจมากเลยนะคะ ที่ มีหมอที่มีคุณภาพไปให้บริการนะคะ แล้วก็เราก็ไปอบรมอาชีพให้กับคนในหมู่บ้านด้วยนะคะ ที่สนใจนะคะ อันนี้ก็เป็นที่ หลายต่อหลายที่เลยนะคะ ที่เราได้ไปเผยแพร่ความรู้ นะคะ ไปนวดส่งเสริมสุขภาพนะคะ อันนี้ก็เป็น ผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ และคุณครูในโรงเรียนนะคะ มาใช้บริการนะคะ อันนี้ก็เป็นกลุ่มนักเรียนระดับประถมนะคะ เขาก็ตื่นเต้นดีใจกันมากเลยนะคะสำหรับเด็กๆนะคะ เขาก็สนุกกับการเรียนนะคะ เขาชอบการนวดกันมากเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นนักมวยนะคะ เป็นตลก เป็นดารานะคะ อันนี้เป็นชมรมหมอนวดไทยที่ภูเก็ตนะคะ ก็เดินทางมาดูงานที่สมาคมแพทย์แผนไทยส่งเสริมสุขภาพนะคะ เพื่อจะดูเคล็ดลับนะคะ เทคนิควิธีการเพื่อที่จะไปพัฒนาความรู้ เพื่อนวดส่งเสริมสุขภาพในอาชีพของตนเองต่อไปนะคะ อันนี้ก็เป็นเด็กเหมือนกันนะคะ อบรม อันนี้เป็นในห้างสรรพสินค้าเราจัดงานวันแม่นะคะ วันแม่เราก็ไปออกบูธออกงานนะคะ ทุกเทศกาลเลยนะคะ สมาคมแพทย์แผนไทยส่งเสริมสุขภาพมีความมุ่งมั่นในการที่จะถ่ายทอดความรู้ให้กับทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเลยที่ชื่นชอบการนวดไทยและอยากจะให้การนวดไทยนะคะ เป็นส่วนหนึ่งในการดูแลสุขภาพของคุณ คุณจะได้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ลดปริมาณการใช้ยาแก้ปวดโดยไม่จำเป็นนะคะ ก็มาใช้การนวดนะคะ เป็นการกระชับความสัมพันธ์ในครอบครัวด้วยนะคะ ครอบครัวจะได้เติมเต็มความรักให้ซึ่งกันและกันนะคะ เป็นการดูแลห่วงใยซึ่งกันและกันที่ มีความสุข มีความปิติชื่นชมมากเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกๆนะคะ ดูแลสุขภาพนวดให้กับพ่อแม่นะคะ ก็เป็นความอบอุ่น เป็นความชื่นอกชื่นใจของผู้ปกครองนะคะ ที่เหน็ดเหนื่อยจากการทำงานมา มีลูกหลานคอยดูแลนะคะ ยังไงก็เชิญชวนนะคะ ถ้าสนใจก็โทรสอบถามกันเข้ามาได้ที่เบอร์ 086-428-4529 นะคะ อีกเบอร์หนึ่งนะคะ 086-325-8692 ค่ะ ยังไงก็ติดต่อทักทายกันเข้ามานะคะ ค่าลงทะเบียนคนละ 500 บาท หวังว่าคงจะไม่มากเกินไป ที่จะช่วยเหลือเป็นค่าใช้จ่ายในการเป็นกำลังใจให้กับหมอด้วย เพราะตอนนี้หมอนวดไทยก็ตกงานนะคะ ด้วยว่าไม่มีลูกค้ากล้าเดินทางมาใช้บริการ แล้วก็นักเรียนก็ไม่กล้ามาเรียน เพราะว่าตอนนี้ต้องช่วยเหลือรัฐบาลในการที่เก็บตัวอยู่กับบ้านนะคะ เราใช้ช่วงเวลานี้ให้เป็นประโยชน์นะคะ เราก็เป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายอะไรแพงมากมายนะคะ เพื่อให้ทุกคนได้เข้าถึงได้ ทุกคนสามารถเรียนได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ